โล โล มาตามคำเรียกร้องเด้อค่ะ เพราะว่า <laughs> จักสิร้องจบบ่จบ <laughs> เพราะว่าแม่ก็อายุหลายแล้วเนาะ <laughs> เข้าโรงพยาบาลเทิงเข่าเทิงออก ไปวังหันเพิ่นว่าเป็นเบาหวานเพนนะเป็นลมเนี่ย เบาหวานจังไดคนอายุหลายแล้วเนาะหกสิบแปดปีแล้วเนาะ
สู้ๆเลย เดี๋ยวผมคุมกรรมการอยู่
ผิดพลาดจังไดก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ เพลง ฮักผัวเขา
เอา โอ้ยถูกใจหลาย เอ๊ะเราชักไม่ค่อยปลอดภัยเว้ย เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
วันไหน พี่ว่างว่างแวะมาบ้างหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนคอยผู้หวังหาน้ำอายบ่ขอหลายเดือนหนึ่งมาเพียงข้างพ่อมีหวังได้หรือไป ถึงว่าเป็นเมียใหญ่ ก็เมียตำแหน่งน้อยเป็นเมีย